การเข้าอวยพรล่วงหน้าเนื่องในวันคล้ายวันเกิดประธานองคมนตรีที่จะครบ เก้าสิบหก ปีในวันพรุ่งนี้ เป็นอีกวาระที่ประธานองคมนตรีได้เน้นย้ำเรื่องความจงรักภักดี สามัคคี และยืนยันที่จะเป็นกำลังใจให้นายกรัฐมนตรีทำงานต่อไปครับ ที่บ้านสี่เสาเทเวศเช้าวันนี้มีคณะรัฐมนตรีนายทหารชั้นผู้ใหญ่เข้ารับโอวาทจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ เก้าสิบหก ปี วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ประธานองคมนตรีได้เน้นย้ำว่าช่วงเวลานี้เป็นโอกาสดีที่คนไทยจะช่วยให้เกิดความรักความสามัคคี พร้อมขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อบ้านเมือง พร้อมย้ำว่าแม้จะอายุมากแล้วแต่ก็จะช่วยงานนายกรัฐมนตรีเท่าที่จะช่วยได้ พร้อมเป็นกำลังใจให้ทำงานให้สำเร็จ
คุยกับใครก็บอกเขาว่า ทำไมตู่ต้องมาเป็นนายกให้มันเหนื่อยเปล่าๆทำไมป้อมถึงต้องมาช่วย น้องชายทำไมเจี๊ยบถึงต้องมาช่วยเพื่อน เพราะว่าพวกเรา เห็นว่า เป็นเป็นความจำเป็นที่พวกเราจะต้องเข้ามาในสถานการณ์เช่นนี้ ที่พูดวันนี้ไม่ไม่ได้เพียง หมายความว่า เราทำ เพื่อ ใคร เราทำเพื่อคนไทย
พี่ทหารรบกวนอีกนิดนึงครับ
นายกรัฐมนตรีระบุว่าตระหนักดีถึงคุณความดีของพลเอกเปรมโดยเฉพาะความจงรักภักดี ซึ่งเป็นแบบอย่างให้ทุกคนได้ทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศ และขับเคลื่อนการทำงานทุกด้านให้เดินหน้าต่อไป หลังพลเอกเปรมให้โอวาทแล้วได้ให้นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีบางคนนะครับ เช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ นายวิษณุเครืองามเข้าพบเป็นการส่วนตัว สำหรับนายทหารที่เข้าร่วมอวยพรพลเอกเปรมในวันนี้เป็นไปอย่างพร้อมเพรียงนะครับ รวมถึงแคนดิเดตผู้บัญชาการเหล่าทัพ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งถูกคาดการณ์ว่าจะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกชัยชาญช้างมงคลรองปลัดกระทรวงกลาโหม ที่ถูกคาดการณ์ว่าจะขึ้นดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหม หลังจากที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าการจัดทำบัญชีรายชื่อโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลประจำปีเสร็จสิ้นได้พูดคุยกับพลเอกประวิตรแล้วและไม่มีข้อขัดแย้งครับ